สวัสดีครับ กระแสข่าวดังมาแล้วครับ แกะสิครับ ผมไม่เอาไว้หรอก แทค ภรัณยูทนไม่ไหว ล่าสุดขูดสติ๊กเกอร์วัดท่าไม้ทิ้ง กลายเป็นดราม่าหลังคนแห่แกะสติ๊กเกอร์วัดท่าไม้ หลังวัดบวชพราหมณ์ให้กับนายตนุพัฒน์หรือปอ และนายไพบูลย์หรือโรเบิร์ต เมื่อวันที่ สิบหก มีนาที่ผ่านมา ณ ธรรมสถานวิโมกศิวาลัย อำเภอสวนผึ้ง จังหวัดราชบุรี ซึ่งเป็นสาขาของวัดท่าไม้ และล่าสุดนักแสดงหนุ่มแท็ค ภรัณยูได้ออกมาเคลื่อนไหวโดยการโพสต์อินสตาแกรมโดยระบุข้อความว่า ใจเย็นๆลูกพี่ ลูกพี่ใจร้อนเกินไป เอาแอลกอฮอล์ล้างด้วยนะ กระจกจะได้ใสๆ ไงลอกกันสนุกเลยวันนี้ น้ำยาพร้อมใจ เราก็พร้อมลอกออก ขณะที่กระแตอาสยามก็ได้เข้ามาคอมเมนต์ว่าดีนะที่ไม่เคยไปวัดนี้ ขอขอบคุณข่าวจากสยามนิวส์ครับ และขอขอบคุณสำหรับการรับฟังช่องกระแสข่าวดัง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กับเรานะครับ ขอบคุณครับ